สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะครับเตรียมจัดส่งนะครับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับพร้อมชุดบุ้งกี่เกษตร LA 588 นะครับ แล้วก็มีตัดหญ้าขนาด 1.4 เมตรนะครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอสันกำแพงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมสหกรณ์โคนมนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอสันกำแพงนะครับ นะ พรุ่งนี้เช้าวันนี้เตรียมเดินทางนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ต้องการรถแทรกเตอร์มือสองอย่างนี้ได้เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง2สาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรสาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ ห่างกัน8กิโลเมตรอยู่ถนนเส้นกำแพงเพชรขานุวรรักษบุรีนะครับ โทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ ราคาต่อรองได้เข้ามาชมทดลองขับนะครับมีเลือกชมนะครับหลายรุ่นทั้งคูโบต้าอิซากิยันมานะครับ สอบถามมาได้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ